อย
สวัสดีครับเดชญฤทธิ์ ส.เดชดำรงค์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมเดือนกว่าๆสิงห์มาวินนะ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย กับที่เดิมเลยมีใครไปเป็นคู่เป้าคู่ซ้อม
ใช่ครับ จงอางดำวุฒิเดชนะ
กับเพื่อนพี่ๆเพื่อนๆในค่ายที่กันเนาะตอนนี้เราอายุ
ครับ อายุสิบห้าปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ส่วนสูงร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
สี่สิบแปดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้มาเจอพันโทเคยต่อยกันไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ เขาเขาเป็นมวยฝีมือเหมือนกันครับ
อ่าวันนี้มาเจอพันโทนะวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ต่อยตามเกมเลยครับ
อ่ามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้ยคุยทีเนาะล่าสุดต่อยที่ไหนไว้
ครับ ต่อยที่อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยใคร
แต่เหนือพยัคฆ์
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
วันนั้นร้อยหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่งวันนี้ต่อยร้อยสองเนาะเมื่อกี้ชั่งแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ พอดีครับ
มาผ่านเรียบร้อยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
สองกิโลนิดนี่นะ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ยี่สิบสี่ครับ
คนจังหวัด
ตรังครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอะ
ขอช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะอ่ะวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ